ตอนนี้ก็สวัสดีพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับ บุญประทายข้าวเปียกนะครับวัดป่าดานวิเวกนะครับ อของพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเริ่มแล้วนะครับ พี่น้องเฮาตอนนี้ก็ มาซอยกันกลางเต็นท์เพื่อเตรียมงานนะครับเพื่อเตรียมงาน ตั้งแต่วันที่สิบเก้า ถึงวันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ พี่น้องญาติมิตรทุกทุกท่านนะครับหากจะ มาทำบุญน้ำกันนะครับบุญประทายข้าวเปียกปีนี้ก็ อ่า มาได้นะครับมาได้เริ่มแต่มืออื่นเด้อมืออื่นคือพรุ่งนี้ นะครับหลายหน่วยงานที่เขามาซอยกัน นะครับตอนนี้มากางเต็นท์ อยู่ที่วัดป่าดานวิเวกนะครับ ตำบลสีชมพูอำเภอโซ่วิสัยจังหวัดบึงกาฬของเฮา นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางป่าไม้ทางภูงัวนะครับ แล้วก็หลายๆภาคส่วนนะครับเขามาซอยกันฝ่ายปกครอง อ่า ฝ่ายราชการนะครับ มาซอยกันหลายมือนี้นะครับเพื่อว่าเตรียมงานนะครับเพื่อกางเต็นท์วันแรกนะครับ มืออื่นก็คงจะ อ่าได้รับ ข้าวที่พี่น้องเฮานำมาบริจาคนะครับ อ่าหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับพี่น้องหนึ่งเดือนเต็มๆเด้อนะครับ อ่าพี่น้องญาติมิตร ก็ เชิญได้นะครับผมบุญประทายข้าวเปียกวัดป่าดานวิเวก วัดอ่าหลวงปู่ทุยเฮานะครับ เริ่มวันที่สิบเก้ามกรา อ่าถึงวันที่สิบหกกุมภา นะครับ ตอนนี้พี่น้องเฮาบ่ว่าสิเป็นมูลนิธิ อ่า แล้วก็ ทั้ง ภูงัวนะครับป่าไม้ภูงัว จังหวัดบึงกาฬเฮานะครับเพิ่นก็มาเตรียมการเตรียมงานกลางเต็นท์ แล้วก็ มูลนิธิพร้อมนะครับ อ่า มาซอยกัน นะครับที่วัดป่าดานวิเวกตำบลสีชมพูอำเภอวิสัยจังหวัดบึงกาฬ นะครับบ่ว่าที่เป็นเต้นน้อยเต้นใหญ่นะครับก็สิค่อยทยอยกางไปเรื่อยๆ อ่า นี่ครับ หนึ่งเดือนเต็มๆพี่น้องหนึ่งเดือนเต็มๆหนึ่งเดือนเต็มๆอ่าเริ่มสิบ เก้ามกรา เก้ามกรา ถึงสิบหกกุมภา นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ปีนี้ก็ จะเริ่มไว้ในจักหน่อยนะครับเริ่ม เพราะว่าไปตามกาลเวลานะครับ ไฟป่าเออ พุ่นนะ อุทยานแห่งชาติ เอ่อภูงัวเนาะภูงัว กรมป่าไม้เพิ่นนะครับ นำเต็นท์นำหยังมาซอยกัน ขึ้นไสขึ้นไปไส
ขึ้นเอาไปเต้นชุดนี้ออกไปโลกไหนสลาอย่างที่
ครับผม
โอ้รถไปยี่แตกแล้วไม่ใช่ ไม่แตกที่รถเจ้าแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวไปน้ำเด้อไปน้ำไรบ่นี่
ได้ได้ครับแม่หัวหน้า หัวหน้าท่านประธานผู้กำกับ
ครับผม เอ่อ
ถ่ายแต่รูป
ถ่ายแต่รูปถ่าย
นี่ละนี่ละเขาเรียกว่าท่านประธาน
ทีมทีมงานใหญ่ใจเกินร้อยเออไปเฮ้า
นี่มาท่านประธานผู้กำกับ
หลวงพ่อเอิ้นไปขัดโอ้ยบ่ไปดอก
อ๋อผู้ปฏิเสธเพิ่น ผู้ปฏิเสธ
เพราะว่าสิเป็น
บ่บ่ได้ปฏิเสธ
หลายหน่วยงานครับหลายหน่วยงาน
เพิ่นว่าผู้ใดสิไปก็มานะ
เอ่อ
ไปขาดตลาดโอ้ถ้าพูดเขาเจ้าท่านได้ขาดไป
นั่งรถถ่ายทำไปพี่น้องเขาได้เบิ่ง
นี่มา
บริเวณไปพร้อมโอ้ยพุ่น
พ่อใหญ่จันทร์ขัดไป บ่ก็ไปเจ้ากลับมา
สามมูลนิธิ อ่าเพิ่นก็มา
เอาผู้บ่พูดนั่น
อ่ามูลนิธิ ทั้งศรีวิไล
กินผมเริ่มเริ่มเนี่ยไปซื้อเก็บสามเนี่ย
โอ้ย ซื้อศูนย์สามก็ซื้อศูนย์สองเลยบ่ถึงซ้ำถึง
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปแล้วไป ผมประมาณก็ไปน้ำเนาะ
เออ สามมูลนิธิก็มีแต่ผู้ไข้ๆครับผม
อืมกินข้าวพอ
เออ เออศรีวิไลศรีวิไล เออศรีวิไลพุ่นละกู้ภัยศรีวิไลเพิ่นมา ซอยการซอยงามนั่นพร้อมบ่ได้ไปคุยนำเพิ่นอยู่ เออไปเรื่อยๆโอ้นี่แหละครับพี่น้องอยู่วัดป่าด่านวิเวก เบิ่งป่าไม้
รถคันเขียวๆนี่รถไผ
เออ รถเจ้าของเพิ่นรถบ้านหนองแวงครับผม
รถแดงบ่ อันนี้มันรถวางบัดท้อง
เออ นี่ครับ เวลาเต้นเริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องเต้น อ่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ใกล้กะ อ่าบุญเพิ่นบุญประทายข้าวเปียกเพิ่นก็เริ่มมื้อนี้นะครับคือกางเต็นท์ กางเต็นท์มื้อนี้นะครับ แล้วก็เริ่มวันที่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับวันที่สิบเก้า
มันบ่อยู่ได้ไป
เอ่อมกรานะครับจะรับบริจาคข้าวจากพี่
รถไหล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 
น้อง ทั่วประเทศนะครับ
บ่
เอ่อลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงปู่นะครับ
แต่จังว่าบ่เข้าไปแล้วมันสิได้ออกจอด
อ่าก็ได้เบิ่งในคลิปนี้นะครับได้เบิ่งคลิปนี้ก็ เอ่อเชิญนะครับมาทำบุญร่วมกัน อ่านะครับพี่น้องเฮา
กลางเต้นเรียกมาเดียวบ่แม่นบ่
ก็เอาใจได้ก็สาธุน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสาธุน้ำกัน
กลางเต้นเรียกมาเดียวกันแล้วก็จะไปพร้อมกันไหม
เออจะมาไม่ไม่ไปละ
เอาเอาเอาไปลงก่อนแหม เสียไปลงก่อน
รอไปลงบ้านเขาคนไง
เสียไปลงก่อนนะ
เอามาเฮ็ดเออจะไปลง
กลางขาตัวผู้อยู่นี่กลางขาเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายเด้อครับเด้อ
ที่รถเหรียญจะข้าวกัน
กลางขา
ขอบคุณ
พุ่นละจังน้อยแปะบายพุ่นละเขาสิเข้ามาไหม
เออ เออ
ยอมก่อนกันที
นี่แหละครับ อ่า
สายล่ายอด
อ่าสวัสดีครับท่านครับ โอ้ยเดี๋ยวยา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  <laughs>
บัง